It's not enough. Few,
ขนมกรุบอย่างที่บอกนะครับ มาปุ๊บขายปั๊บ มาปุ๊บขายปั๊บ
but it's not enough. Say you bigger than myself, but it's
ถ้าเพื่อนๆกำลังหารถ nine nine two อยู่ ลองมาดูคันนี้เลยบอกเลยว่า option คันนี้แน่นสุดๆ
Gotta do it. I take the G pass.
ถือว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เพื่อนๆไปแล้วกัน ลดไปอีกนะ ลดไปสักสามแสนกว่าไหม
They like, what he on? This the Alpha and Omega, bitch. Welcome home. This is not a song. This is a revelation. How to get a nigga gone.
You need you a man, baby. I don't understand, baby. Pay your bill and make you feel protected like I can, baby. Teach you something if you need correction, that's the plan, baby. Don't put your life in these weird niggas' hands, baby.
Wow! It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough. Few bitches that are really step, but it's not.
โย่สวัสดีครับผม จานป้าน KevinBKK Channel นะครับ วันนี้นะครับมาอีกแล้ว รถสวยราคาดีเนาะขึ้นปกก็เห็นแล้ว อันนี้นะครับบอกเลยว่าขนมกรุบนะครับ มาปุ๊บออกปั๊บ <laughs> ใช่ป่ะเนาะเป็นรถที่ขายคล่องมากอะเนาะสำหรับแน่นอนนะ Porsche nine eleven นั่นเองนะครับ วันนี้เราเอาตัว Porsche nine eleven รหัส เก้าเก้าสอง โฟร์ เอส มาให้เพื่อนๆดูนะครับ
Huh. We survived outside, all from the music, nigga. What? They like, what he on? This the Alpha and Omega, bitch. Welcome home. This is not a song. This is a revelation. How to get a nigga gone.
You need you a man, baby. I don't understand, baby. Pay your bill and make you feel protected like I can, baby. Teach you something if you need correction, that's the plan, baby. Don't put your life in these weird niggas' hands, baby.
Wow! It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough. Few bitches that are really step, but it's not enough. Say you bigger than myself, but it's not enough. Huh. I get on their ass.
Yeah, somebody gotta do it.
I made them niggas mad.
Yeah, somebody gotta do it.
I take the G.
เฮ้ย ต้องบอกว่าอย่างนี้นะจานคลิปอัปเดตสต็อกล่าสุดของพวกเราเนาะถือว่าเดือดจองกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอะนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอุดหนุนครับผมนะเป็นไงนะน่ารักมากๆครับลูกค้าทุกท่านนะครับเฮ้ยมีจบกลางอากาศหลายคนเหมือนกันนะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็มานะใช่ไหมบางคนอยู่ต่างประเทศอะแบบอยู่ต่างประเทศอยู่เลยอะแล้วก็ใช้เบอร์โทรแบบโรมมิ่งโทรมาจองอะใช่ปะเรียบร้อยไปเลยเนาะตัว Porsche ตัว Porsche เนาะออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับดีลโคตรดีนะครับ คือต้องบอกงี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบกำลังหารถอยู่อ่ะกด follow กด subscribe แล้วก็กด see first ไว้เลยนะฮะเพราะรถที่เรามาอัปเดตทุกคันน่ะต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบราคาดีนะฮะคือมีทั้งมือหนึ่งมีทั้ง use ราคาดี แล้วก็มีทั้งรถที่แบบเปลี่ยนสัญญาได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่กำลังมองหารถใหม่ๆอยู่ คือแบบไม่ว่าหารุ่นไหนอ่ะลองกด follow ไว้ก่อนนะครับไม่แน่อาจจะเจอแบบบางทีเพื่อนๆกำลังดูรุ่นนี้อยู่ แต่ว่าพอเจอช่องเราอาจจะโยกมาเป็นคันนี้เลยก็ได้ เอาจริงนะใช่ป่ะมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งที่เราลงตัวเอเซ่ไปใช่ป่ะเขาบอกเขาไม่ได้ดูรุ่นนี้เลยแต่พอรุ่นนี้มาปุ๊บจองเลย จองแบบไม่คิดเลยอ่ะใช่ไหมบอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ป่ะเนาะรถมันล้อมันกลมๆมันเนาะใช่ป่ะเหมือนบอลป่ะเหมือนบอลอ่ะเออใช่ป่ะล้อมันกลมๆมันเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องบอกงี้นะใช่ป่ะ เออแล้วเราคัดให้เพื่อนๆแบบอย่างดีอ่ะเนาะทั้งผมทั้งป้าผมอ่ะดูให้หมดทุกคันอ่ะไม่ต้องกลัวนะคือมาดูแบบโหดแน่นอนอ่ะใช่
ใช่
เนาะแล้วซ้ายมือเราไม่โหดเหรออย่างเงี้ยอ้าวใช่ป่ะ
อย่างนี้ต้องไวเหมือนกัน
เออต้องบอกเลยครับรถคันนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม อืมเจ้าของมีความประสงค์ที่จะส่งมอบ เดือดนะ
เดี๋ยว
ใช่ปะ
ครับ
เออส่วนคันนี้ต้องเอางี้ดีกว่ามันมัน full option เลยอ่ะนะ
ครับ
เก้าเก้าสอง โฟร์ เอส สี Jet Black แบบเนี้ยนะครับพอเป็นรถขับสี่ปุ๊บเนี่ย แน่นอนคือออกห้างแพงกว่า S ขึ้นมาอีกนึกออกปะเพราะว่า Carrera จะมี Carrera Carrera S Carrera โฟร์ Carrera โฟร์ เอส ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคันนี้เป็น โฟร์ เอส คือ โฟร์ เอส นี่คือจะเป็นตัวก่อนที่จะเป็น GTS แล้วอะเพราะฉะนั้นคือขับดีบอกเลยว่าเพื่อนๆที่มองหา Porsche อยู่นะครับว่าราคาเลยดีกว่าณวันนั้นอ่ะประมาณ สิบห้าจุดเก้า ใช่ไหม
ครับ
มาวันนี้เอาง่ายๆในขณะที่ เก้าเก้าสองจุดสอง เนี่ยตัวไม่ S อ่ะ สิบสี่ ล้านกว่าจานปั้น เจอ โฟร์ เอส คันนี้นะครับผมปี ยี่สิบ ไม่ หมื่นห้าพัน นะครับ สิบจุดเก้าเก้า มาเอาไปเลยเพื่อนๆนะเออหน้าโชว์รูมเราทำ discount ลงมาให้นะครับจาก สิบเอ็ดจุดสองเก้า เป็น สิบจุดเก้าเก้า นะฮะถือว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อนๆไปแล้วกันนะ แล้วแบบของชอบอ่ะใช่ป่ะ ของชอบเลยอ่ะนะขนมกรุบอย่างที่บอกนะครับมาปุ๊บขายปั๊บมาปุ๊บขายปั๊บเพราะว่าด้วยความที่ราคาดีแล้วรถมันเป็นรถที่ hold value มากๆนะคือทำให้แบบ สบายอ่ะอาจารย์เนาะ เวลาลูกค้าใช้ก็แบบ happy รถดูแบบ low key ขับไปไหนแบบโอเคหมดเนาะ ผมว่าน่ารักมากๆเลยแบบสำหรับคนที่แบบมีความชอบในเส้นสายของ Porsche และเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยกูไม่ชอบรถคันไหนบ้างวะ มีปะ เหมือนไม่มีนะ
มันสวยทุกคันใช่ครับ
ใช่ป่ะ คือเราชอบหมดอะใช่ป่ะขนาด
ใช่
Toyota สามห่วงผมชอบอะ
เราอินกับรถอ่ะเราก็ต้องชอบเป็นธรรมดา
เอออินอะคือขอให้มันเป็นรถสวยรถใสอะคือไม่ว่าแบรนด์ไหนรุ่นไหนผมชอบอะขอให้แบบมาแบบใสๆอะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เนาะแล้วเวลาเรามองอะบางทีเราหลีตาปิดตาข้างนึงเห็นเลยเฮ้ยคันนี้มันใสคันนี้มันสวยใช่ป่ะเพราะนั้นอะเพื่อนๆเชื่อในสายตาของพวกเรานะฮะผมว่าจานปั้นคัดมาให้อย่างดีนะฮะ
ใช่ ครับ
จานปั้นเป็นไงอะมองตาผ่านเลนเนี่ย
มองผ่านเลนเลยฮะ
มองตาผ่านเลนนะ
ถูกต้องครับ
โอเคมา เก้าเก้าสอง Carrera โฟร์ เอส ปี ยี่สิบ mileage หมื่นห้าพัน ภายนอกสี Jet Black ภายในสี Box Door Red ไฟหน้านะครับ Excite มาเป็นไง Matrix Beam แอล อี ดี มาแล้วนะครับ ตัวล้อลาย อาร์ เอส Spyder หน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด มีมาให้เรียบร้อย ตรงนี้จับไปนูนๆอย่างนี้รู้เรื่อง Camera สามร้อยหกสิบ ใช่ป่ะ หรือว่าเป็นกล้อง Surround View นั่นเองนะครับ จับมาข้างบนปั๊บเป็นไง หลังคาแก้วเด้เฮ้ย ใช่ป่ะ Electric Tilt Sliding Sunroof นี่ชื่อเป็นไง เนาะ option ดี option ดี ข้างหลังใส่ปัดหลังมาด้วยนะ ทรงแบบคลาสสิกเลยอะใช่ไหมคันนี้ได้ปัดหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับโลโก้เป็นสี gloss black นะฮะ
เพิ่มตังค์
โลโก้สี Gloss Black เพิ่มตังค์เลย ใช่ป่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถอะว่าง่ายๆนะครับ nine eleven Carrera โฟร์ เอส นะครับ เขียนมาเลยนะครับ ทรงดีนะ คันนี้ทรงดีทรงเนียนมากเลย แล้วก็ไฟท้ายเป็นเส้นยาวเลยนะ ตาม styling ของ เก้าสอง ก็คือโหดเลยนะครับผม ตัวรถเวลา เก้าสอง มองข้างหลังอะโป่งมันจะดูแบบมีเสน่ห์มากๆ แล้วทีนี้ยังไม่พอนะ คันนี้นะครับ ipe มาเลยฮะ Innotech Performance Exhaust ก็ต้องบอกเลยว่าลั่น บอกเลยว่าดีนะ เออ เนี่ยเอาง่ายๆ สิบจุดเก้าเก้า อ่ะ เพื่อนๆได้รถทรงนี้เลยอ่ะ ดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่า เฮ้ย ออกรถใหม่ป้ายแดงนะ สิบสี่จุดเก้า สิบห้าจุดเก้า แล้วแบบมันมี depreciation อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่รับได้ก็ยินดีเนาะเพราะว่ารถใหม่เราก็มีเหมือนกัน แต่ว่าแนวเนี้ยส่วนใหญ่รถที่ออกคลิปจะเป็นรถที่แบบฮอตฮอตเร็วๆอย่างเงี้ยใช่ไหมบอกเลยว่ากระเด็นไวนะฮะ หมื่นห้าคือวิ่งน้อยมากนะ เพื่อนๆนี่เห็นแค่ภายนอกแล้วภายนอกนี่ wrap ใสรอบคันนะ เพราะฉะนั้นรถคือไม่มีรอยทั้งคันเนาะเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราลอก wrap ให้นะครับ แล้วติดใหม่ให้ด้วยเป็นไง อ่าเจ๋งไหม ลอก wrap ใหม่แล้วติดใหม่ให้ด้วย อย่าลืมนะครับ Wonder Motors Wrap นะใช่ไหม เราทำ wrapping ด้วยนะ มีทั้ง wrap สี wrap ใส ทำอยู่ด้วย พร้อมเลยนะ โอเคเนาะถ้าเพื่อนๆกำลังหารถ เก้าเก้าสอง อยู่นะครับ ลองมาดูคันนี้เลยบอกเลยว่า ออปชันคันนี้แน่นสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยดีกว่า Let's go จัดไปนะฮะ ออปชัน โฟร์ เอส คันนี้นะครับ eight Speed Porsche นะครับ พี ดี เค Porsche Torque Vectoring Plus นะครับ fourteen ways electric seats Sport Chrono Package ครับ Wheel Center Set with full color Porsche Crest นะครับ Seat Heating Seat Ventilation นะครับเบาะร้อนเย็นมีครบ พี เอ เอส เอ็ม Sport Suspension Power Steering Plus Heated Multifunction Steering Wheel นะครับ มีมาด้วยนะครับ Front Axle Lift System ยกลิฟต์หน้ามีมาให้ Electric Slide Tilt Glass Sunroof นะครับ มีหลังคามาให้ด้วย Privacy Glass ครับ Door Seal Guards in Aluminum Lane Change Assist ครับผม แอล อี ดี Main Headlight นะครับผมเป็น Matrix Beam เรียบร้อย เครื่องเสียง Bose ครับ Surround View นะครับ ตัวกล้อง Ambient Lighting มีนะครับ ล้อหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด ครับผม Apple CarPlay มีนะครับผม ภายในเป็น Matte Carbon Interior Package และจบด้วย Electric Folding Exterior Mirror นะครับ กระจกพับได้ ดูออปชั่นกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับผม เป็นไง Interior สวยป่ะอาจารย์
กลิ่นตีออกมาเลยพี่
กินอะไร
กลิ่นหนังแบบหอมจัดอ่ะ
พูดดีๆนะ กินตีหรือกินตีน
<laughs> กลิ่นตีพี่กลิ่นตี
กินตีนะ
ใช่
แต่อันนี้เป็นเป็นกลิ่นแบบ เฮ้ย หอมนะ
หอม
คือเอาง่ายๆกลิ่นนี่คือกลิ่นแบบของรถใหม่ป้ายแดงอ่ะ
อ่าใช่
มันจะเป็นกลิ่นที่มีเนาะ คันนี้ mileage วิ่งแค่หมื่นห้าเองเนาะ คันที่แล้วมาที่แบบมาก่อนๆเนี่ยโหส่วนใหญ่
ครับ
สองหมื่น up นะ คันนี้ถือว่าดีมากใหม่มากเลยนะ เราอยากขายมาก <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ไหม
ครับ
อ่าเพราะนั้นเราอยากขายมากเราต้องทำไงอาจารย์ เราก็ต้องหาของที่ขายแบบเป็นรถที่สวยๆมาให้ไงใช่ปะ
ซื้อง่ายขายคล่อง
อ่าเราถึงจะขายให้ เพราะว่าเราจะเอาของที่เป็นแบบของที่ไม่โอเคมาขายไม่ได้เนาะถึงแม้เราอยากจะขายแต่ว่าเราก็ต้องคัดนะฮะและคันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งสี red ก็คือ red wine นะเนาะจากเมืองบ็อกซ์โดใช่ไหมสวยเนาะ
สวยมาก
อืมพวงมาลัย multifunction มาให้เรียบร้อยนะครับผมสวยเนาะ
สวยมาก
ดูดิเป็นแบบ
สวยจริงนะเนี่ย
ทรงแบบครบถ้วนอะนะครับ
ครับ
เนาะไล่มาเลยปุ่มใช่ไหมตัวเนี้ยข้างหน้าก็เป็น front axle lift system Sport exhaust นะครับผมตัวนี้เป็นปุ่ม traction control แล้วก็ พี เอส เอ็ม อันนี้มีมาให้เลยนะครับ Sport Chrono Package ตัวนี้เป็นสีขาวเลยเห็นปะเกียร์ พี ดี เค นะสำหรับ เก้าเก้าสอง เนี่ยเป็นไงน่ารัก น่าใช้
น่ารัก
ออปชันครบนะครับ อันนี้ดีนะมีเบาะเย็นเห็นปะ
ครับ
เนี่ยกดได้เลยมีเบาะเย็นเบาะร้อน หลังคาแก้วเปิดปิดได้ เปิดแล้วแบบเย็นเลยอะ เปิดแล้วเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยเบาะเย็น เครื่องเสียง Bose เบาะ Memory Package กระจกพับตัวข้างนอกนี่ก็เป็นออปชันนะดูดิ Porsche แบบเขาคิดตังค์แม้แต่ว่ากระจกพับไฟฟ้าก็ยังคิดตังค์อ่ะ <laughs> สุดป่ะ เออนี่ก็เป็นออปชันเหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอนเบาะ สิบสี่ way พร้อมด้วยตัวปั๊มหัวหมอนะครับ Porsche Crest Embossed on Headrest อันนี้ก็มีมาให้ด้วย
ครับ
ส่วนหลังคาแก้วก็นี่เลย เป็นไง ใสๆอ่ะเนาะ
แน่นๆเลย
เท่เลยเนาะ
ครับ
ลองสตาร์ทฟังเสียงดูสักหน่อยไหมล่ะ
ได้ครับพี่
โอเค are you ready boys
ได้เลยครับ
มา นี่ก็อยู่ในช่วง cold start นะครับ ฟังเสียงกันไปเลยยาวๆนะจารย์ เพราะเราจะ revving ตอน cold start มันจะไม่ดีนะ ถูกต้องไหม
อ่า
เออ แล้วก็ไล่ไปก่อน ปกติความจริง เก้าสอง เวลาสตาร์ทมันจะไม่ได้ดังขนาดนี้ อ่า แต่ว่าเนื่องด้วยพอ cold start อะแล้ว cold start มันยาวอยู่นะ ประมาณแบบหนึ่งนาทีอะไม่เชื่อเดี๋ยวลองจับเลย จับเวลา ลองจับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทอะขึ้นตัวเลขให้เพื่อนๆดูนะ
ครับ
โอเค อ่า
มาแล้ว
ลองจับ เดี๋ยวเริ่มเบาละ รอบยังขึ้นอยู่ อ่า
โอเค
อ่า อย่างนี้โอเคแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน ตอนนี้อยู่ใน normal mode ใช่ไหม
ครับ
normal mode เดี๋ยวเราลองปรับเป็น sport mode ไหมนะ นี่เป็นไง ดังขึ้นเลย
โอ้โห
เห็นได้ชัดอะฮะ
ชัดเลยพี่
อ่ะกลับไป normal mode ใหม่
กลับไปเอาหม้อหมด
เบาเลยนะ
ดังแบบใช้ได้เลย โอ้ยมันมีเหมือนเสียงเทอร์โบด้วยนะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าเครื่องตัว เก้าสอง ก็เป็น สามพัน เทอร์โบแล้วไง
อ่า
สวยนะ ลอง revving สักหน่อยไหมล่ะ revving
ครับ โอ้โห
ยังไงอาจารย์ ลั่นปะล่ะ
โคตรลั่นอะเสียง
ใช่ปะ
เสียงโบแม่งวีดอะ
ใช่ปะ
ใช่
เสียงโบวีดเลยนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกนะว่าคันนี้ท่อไม่เดิมอาจารย์เนาะ เนาะ
อ๋อครับ
คันนี้ก็โดนท่อเข้าไปครับ ไอ พี อี Innotech Performance Exhaust
ครับพี่
เรียบร้อยเลยนะครับคือมันขยับตามโหมดเราไม่ต้องใช้รีโมทเลยเอาง่ายๆมันเป็นระบบ
เออดีว่ะเนาะ
vacuum ไปเลยไง
ใช่ใช่
ง่ายดีเนาะ
ดีครับพี่ผมชอบผมชอบแบบเนี้ย
ซึ่งพี่ชอบระบบเนี้ย ใช่ปะ เฮ้ยท่อเดียวกับ Aventador เราเลยป่ะอาจารย์
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ไอ พี อี เนี่ยคือต้องบอก ไอ พี อี อ่ะคือเป็นท่อที่ดังมากมันเป็นท่อที่แบบข้างในเนี่ยมันไส้น้อยมากจริงๆนะฮะทำให้แบบรถแม่งเสียงแบบเร้าใจขึ้นเยอะ
ใช่
ก็อย่างอเวนตอนนั้นใส่ตัวไทเทไปฮะ
ครับ
ไฟพุ่งมาเป็นเมตรเลย
ชอบเลยอะ
แบบแค่กดเรฟอะวุ้มปั้งเลยอะ แล้วไฟออกมาเป็นลูกแบบ
ใช่ยาวเลยใช่
วุ้มเงี้ยใช่ป่ะ เนาะอันนี้ก็แบบเสียงโหดเลยอะบอกเลยเก้าสองคันนี้เพราะนั้นแบบถ้าเพื่อนๆที่แบบขับอะไม่ต้องกลัวว่ามันจะดังเกินไปเพราะว่าเราอยู่ใน
ครับ
normal mode ก็คือเสียงเงียบเลยเห็นนะ
ครับ
แต่พอเราปรับเป็น sport มันถึงจะมาดังเพราะนั้นมันปรับโหมดได้ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆนี่
ครับ
อันเนี้ย เห็นนะ
ลั่นเลย
ลั่นแต่พอเราปิดปุ๊บ อยู่ได้ อยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านได้ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้แบบ
มันไม่ได้ดังตลอดเวลา
เออใช่
มันมีมันมีมันดีตรงที่แบบปรับโหมดได้แล้วปรับจาก
เออ
โหมดแบบของเดิมกับรถเลยเลยผมชอบตรงเนี้ย
เออ ผมบอกเลยว่ามันมีรถอยู่รุ่นหนึ่งที่อยู่กับเพื่อนบ้านไม่ค่อยได้
อันนั้นคืออะไรพี่
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อ่ะ
โอ้โห
<laughs>
rotary bridgeport
เออ rotary bridgeport นั่นแหละ นะครับอย่างเงี้ยบอกเลยอยู่สบายไม่มีปัญหาเนาะ
เพื่อนบ้านรักอย่างเงี้ย
นะเรียบร้อยเนาะ
ครับ
โอเคสรุปกันเลยไหม
ได้ครับผม
เอาง่ายๆเลย เก้าเก้าสอง Carrera โฟร์ เอส คันนี้นะฮะ รถปี สองพันยี่สิบ ปีคศ สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวรถเป็น โฟร์ เอส นะฮะรหัส เก้าเก้าสอง ออกห้างนะวันนั้นเนี่ยต้องมีประมาณ สิบห้า ปลายนะครับผมแต่ส่วนมาในวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆแบบพิเศษไปเลย
ครับ
นะครับเอาแบบพิเศษจนแบบต้องอยากได้อะปกติเนี่ยที่ที่โชว์รูมอะที่โชว์รูมที่บ้านผมเขาบอกว่าให้ตั้งอยู่ สิบเอ็ดจุดสองเก้า ใช่ป่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาออกช่อง YouTube Channel อะออกให้เพื่อนๆไปเลยนะครับลดไปอีกนะลดสักสามแสนกว่าไหม
หุ้ย
นะ สิบจุดเก้าเก้า ไปดีไหม เนาะ
แล้วจะไม่มีปัญหากับที่บ้านใช่ไหม
ป้าไม่น่าว่าหรอก
โอเคโอเค
<laughs> ใช่ป่ะ
โอเค
จัดไหม
จัดไปครับ
โอเคเนาะ
เอาของดีให้ผู้ชม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถือว่าเหลือ สิบจุดเก้า เนาะ
ครับผม
ต้องบอกว่าราคานี้ด่วนๆนะครับ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้รถดีๆ ออปชั่นเต็มแบบนี้นะครับแล้วสี Jet Black ด้วยชั่วโมงนี้บอกเลยว่าตัว Carrera เก้าเก้าสอง เนี่ยราคาราคาแบบ มันมันแข็งเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังดีเลยฮะ
แล้วก็แบบเพราะว่าแบบ demand เยอะอะเนาะแล้วด้วยความที่ เก้าเก้าสองจุดสอง ออกมา มันแบบราคามันสูงลิ่วเลยอะใช่ไหม
ใช่
ขนาดตัวไม่ S อะยังแบบเกือบ สิบห้า ล้านเลยนะทำให้แบบตัวเนี้ย ลองคิดดูดิ ถ้าซื้อตัวนี้เราก็ได้ โฟร์ เอส เลยนะ ใช่ป่ะในราคาที่แบบ
อ่า
สิบจุดเก้าเก้า เนาะ
ครับผม
เพื่อนๆที่อยากได้ทำไงอะ
โทรครับผม
ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ แน่นอนโทรมานะครับ มี จี เอ็ม เราคอยรับสายเลยเนาะ
ครับผม
จัดไฟแนนซ์หรือเงินสด มีรถมาเทรดหรือไม่เทรด หรือจะเอารถหลาย ๆ คันที่บ้านมาขายและเทรดด้วยเลย รับหมดทุกแบบ รับหมดทุกแนว
รวมเป็นหนึ่งก็ได้
รวมเป็นหนึ่งคันนะครับ รับหมดทุกแบบ รับหมดทุกแนวนะเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งดูรถให้ถึงที่นะครับ
ครับผม
แค่โทรมากิ้งกลางนะครับ
ครับ
เราทำงานให้คุณทันที อ่า KevinBK กับจานปั้นนะครับ
ครับผม
ณวันนี้เรามาออกกล้องใช่ไหม
ครับ
ให้เพื่อนๆได้เจอหน้าเราเยอะๆนะครับแต่เวลาเราทำงานเรามีส่งทีมงานวิ่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแบบ
อ่า แน่นอนครับ
แน่นอนบริการดีนะครับ อยู่ที่ไหนของประเทศก็ได้นะครับผม เนาะ
ขอแค่บอก
บอกเลย แต่ว่าถ้าอยู่เชียงใหม่หรือภูเก็ตนะฮะ มัดจำปุ๊บสไลด์ส่ง
โอเค
ตามสูตรใช่ปะ
ดูตามคลิปเราแน่นอน
ใช่
สวยเหมือนคลิปแน่นอนครับ
กลางอากาศเลยนะผมกับจานปั้นนะบอกเลยนะครับ รายงานตรงทุกจุดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ผ่านตาเรามาเนี่ยมีการเช็ค inspection ไม่ใช่แค่ตาดูนะครับ
ใช่ครับ
ใช้คอมเช็คนะฮะแล้วก็แน่นอนมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ เช็คทั้งค่าสีภายนอก เช็คทั้งภายในเช็คระบบเครื่องยนต์เกียร์เพราะฉะนั้นรถทุกคันสมบูรณ์แน่นอนนะครับเนาะ
ใช่ครับส่งไปหลายคันแล้วกลางอากาศ
กลางอากาศหลายคันมากๆจริงๆนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ จบคลิปกันแบบนี้เลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ครับ
บอกเลยรถสวยราคาดีนะครับ follow ไว้ช่องเนี้ย
ครับผม
ได้รถดีแน่นอน
จัดไป
เจอกันนะ
ครับ
สวัสดีครับผม
They asked for. It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough. Few bitches that'll really step, but it's not enough. Say you bigger than myself, but it's not enough. Huh. I get on their ass.
Yeah, somebody gotta do it.
I made them niggas mad.
Yeah, somebody gotta do it.
I take the G pass.
Shit, watch a nigga do it.
Huh, we survived outside, all from the music, nigga. What? They like, what he on? It's the Alpha and Omega, bitch. Welcome home. This is not a song. This is a revelation. How to get a nigga gone.
You need you a man, baby. I don't understand, baby. Pay your bill and make you feel protected like I can, baby. Teach you something if you need correction, that's the plan, baby. Don't put your life in these weird niggas' hands, baby.
Wow! It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough.